อันนี้ลูก iPhone 13 ลูก
โอ้นี่มันราคาแพงเลยนี่คะพ่อ
ไหนล่ะ iPhone 13 ของหนูอะ
iPhone 13 อะไรลูก ราคานี้เนี่ยก็ตั้ง 60,000 กว่าบาทเนี่ย จะซื้อ2เครื่องได้ยังไง พ่อซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่มาแล้ว นี่ลูก
อ้าวคุณพ่อ นี่มันโทรศัพท์เด็กเล่นไม่ใช่เหรอคะ แต่หนูต้องใช้เรียนออนไลน์นะคะพ่อ
เล่นกันนะลูก เดี๋ยวพ่อจะไปธุระแป๊บนึง
หือถ่ายรูปได้ด้วยอ่ะปิ่นมุก ดูสิปิ่นมุก ถ่ายหน้าตัวเองได้ด้วยล่ะ
ฮ่าพ่อรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วอ่ะ
พ่อคะ
อะไรล่ะลูก
พ่อคะ โรงเรียนหนูเขาให้เรียนออนไลน์ พ่อซื้อโทรศัพท์ให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ลูกได้ เดี๋ยวพ่อจะไปซื้อมาให้นะลูกนะ
ซื้อให้หนูด้วยนะคะพ่อ
อะไรอะลูก ซื้อ2เครื่องเนี่ยมันเปลืองตังค์นะลูกนะ ใช้ด้วยกันดีกว่าลูก เข้าใจไหม
แต่ว่าหนูกับน้องอยู่คนละชั้นนะคะ ก็เลยต้องซื้อแยกอ่ะ
อ่ะ ก็ได้ ถือว่ามันเป็นความจำเป็นก็แล้วกันนะ เดี๋ยวพ่อจะซื้อให้เครื่องละถูกๆ คนละเครื่องก็แล้วกันนะ
ค่ะพ่อ
เดี๋ยวพ่อจะไปซื้อมาให้นะลูกนะ
ค่ะพ่อ
เห็นไหม พ่อรักเธอแล้ว ดีใจด้วยนะปิ่นมุก
เธอคิดว่าคุณพ่อจะซื้อโทรศัพท์รุ่นอะไรมาให้พวกเราเหรอ
ก็ต้องเป็น iPhone 13 อยู่แล้ว เครื่องละ 60,000 บาทแน่
อ้าวลูก
อ้าวคุณพ่อ
พ่อซื้อโทรศัพท์มาให้แล้วลูก
คุณพ่อซื้อรุ่นอะไรมาเหรอคะ
นี่ลูก อันนี้ลูก iPhone 13 ลูก
โห นี่มันราคาแพงเลยนี่คะพ่อ
อ้าวไหนคุณพ่อบอกว่าจะซื้อเครื่องถูกๆมา2เครื่อง ไหนล่ะ iPhone 13 ของหนูอะ
เอา iPhone 13 อะไรลูก ราคานี้เนี่ยก็ตั้ง 60,000 กว่าบาทเนี่ย จะซื้อ2เครื่องได้ยังไง แต่ไม่ต้องเสียใจนะปิ่นมุก พ่อซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่มาแล้ว นี่ลูก
Ay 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 mutamika makanai. Ay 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 mukanika makanai. Ay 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 mukanika makanai.
ลูก เอาไปเลยลูก
อ้าวคุณพ่อ นี่มันโทรศัพท์เด็กเล่นไม่ใช่เหรอคะ แต่หนูต้องใช้เรียนออนไลน์นะคะพ่อ เรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ
ดูนี่ ในโทรศัพท์เครื่องนี้นะมันมีฟังก์ชันตั้งเยอะเลยนะลูก ไม่ว่าจะเป็นมันพูดว่า
Here we go.
แล้วมันมีเสียงหมาเห่าด้วยลูก และกดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเป็นสอนภาษาอังกฤษลูก เป็นเพลงอังกฤษลูก
Ay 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 mukanika makanai. Ay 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 mukanika makanai.
เห็นไหมลูกว่าโทรศัพท์เครื่องนี้นะมันดีแค่ไหน เอาไปใช้เลยลูก เล่นกันนะลูก เดี๋ยวพ่อจะไปธุระแป๊บนึง
ปิ่นมุก ดูนี่นะ หู สัมผัสมันดีมากเลยปิ่นมุก นี่มันคือ iPhone 13 ที่ฉันอยากได้มานานแล้ว
เฮ้อถ่ายรูปได้ด้วยอ่ะปิ่นมุก ดูสิปิ่นมุก ถ่ายหน้าตัวเองได้ด้วยล่ะ ดูสิปิ่นมุก ไหนลองแกะของเธอดูสิปิ่นมุก ดูสิมันจะมีฟังก์ชันอะไรบ้าง
หูน่าเล่นจังเลยอ่ะปิ่นมุก เธอคิดว่าฉันอยากได้ของแบบนี้เหรอ ฮ่าพ่อรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วอ่ะ พ่อรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้ว
ปิ่นมุก หนูมานั่งอะไรตรงนี้ลูก
ก็คุณพ่อนะสิคะ ซื้อโทรศัพท์ iPhone 13 ให้แต่น้อง แต่หนูได้โทรศัพท์ของเล่นนะคะ
อะไรนะ คุณพ่อซื้อโทรศัพท์ iPhone ให้แต่น้องอย่างนั้นเหรอ
ดูสิคะแม่ มันทำอะไรไม่ได้เลยนอกจาก
ไปลูก เดี๋ยวแม่พาไปจัดการ
มาค่ะ คุณพ่อมาถ่ายรูปกัน
นี่คุณ
อะไรอะคุณ
ฉันรู้หมดแล้วนะว่าคุณรักลูกไม่เท่ากันน่ะ
อะไรอะปิดมุก
คุณซื้อโทรศัพท์ให้ใบหยกเป็น iPhone แต่คุณซื้อโทรศัพท์ให้ปิ่นมุกเป็นของเล่นอย่างนั้นเหรอคุณ
เอ้ามาว่าผมอย่างนี้ได้ยังไง ผมก็ซื้อโทรศัพท์ให้ลูกทั้งสองคนแล้วไงคุณ นี่ใบหยกก็เครื่องนี้ ปิ่นมุกก็เครื่องนั้น คนละเครื่องไงคุณ แล้วผมรักลูกไม่เท่ากันตรงไหนอะ
เครื่องนี้มันเรียนออนไลน์ไม่ได้ด้วยซ้ำ มันคนละอย่างกันคุณ อันนั้นมันใช้งานได้จริง แต่อันนี้มันใช้ได้แค่เปิดเพลง
ใบหยก พ่อดูเป็นพ่อที่รักลูกไม่เท่ากันใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ปิ่นมุกพ่อขอโทษนะลูกนะ คุณผมขอโทษนะ ครั้งนี้ผมทำผิดไปแล้วจริงๆอ่ะ มันเป็นครั้งแรกที่ผมทำผิดเลยนะคุณ ยกโทษให้พ่อนะลูกปิ่นมุก พ่อสัญญาว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย ที่พ่อจะรักลูกไม่เท่ากันนะลูก
ปิ่นมุก ยกโทษให้พ่อเขาไหมลูก
ยกโทษให้ค่ะ แต่หนูขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
ให้พ่อไปซื้อ iPhone ให้ใช่ไหม เดี๋ยวพ่อไปซื้อให้เดี๋ยวนี้เลย
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วอะไรอะลูก
แต่คุณพ่อต้องมาเต้นเพลงไอ้ยายยายไอ้วันนี้นี่นักกันไนกับหนูนะคะ
ได้ลูก เดี๋ยวพ่อเต้นเป็นเพื่อน
อืม ดีแล้วล่ะคุณ